เย็นแล้วนะคะ เย็นแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะเดินเข้าไปในเมืองนะคะ จะเดินเข้าไปในเมืองนะคะ ตอนนี้ก็เดินถนนเส้นลัดนะคะ ต้องใส่หมวกด้วยนะคะ ต้องใส่หมวกด้วยนะคะ ใส่หมวกปิดด้วยนะคะ บรรยากาศเริ่มจะเย็นแล้ว นะคะ ตอนนี้ก็เดินเข้าไปในตัวเมือง เดินเดินด้านนอกนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ต้องใส่เสื้อแบบอย่างดีนะคะ ต้องใส่เสื้อแบบนี้ ปิดจมูกด้วย มีหมวกด้วย <laughs> แล้วก็คือบรรยากาศที่ดูแล้วสวยงามนะคะ เดินทางลัดนะคะทุกคน เออ นี่เห็นไหมคะ นี่บรรยากาศตอนที่จะเดินนะคะ ช่วงนี้ใบไม้ ใบไม้ร่วงหมดแล้วนะคะ ดูสวยงามแบบแบบธรรมชาตินะ ดูแบบ ง่ายๆนะคะ นี่คือเป็นบรรยากาศที่ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้นี่ ตอนนี้สามองศานะคะสามองศานะคะที่ออกมาเดินนะคะ ไม่ใช่ออกมาเดินคือจะไปไปธุระในตัวเมืองนะคะ ก็เดินเส้นนอก เดินเส้นนอกเดินเอาบรรยากาศให้ทุกคนรับชม บรรยากาศสวยมาก เห็นไหมคะ แล้วก็นี่ก็คือเป็นรถส่งอาหารนะคะ รถรถปั่นจักรยานส่งอาหารนะคะ แล้วก็เดินเส้นลัดนะคะ ทำไมเราไม่เข้าไปในตัวตัวกลางเมืองนะคะ คือ ที่เราจะไปเนี่ยมันอยู่เส้นนอก <laughs> ก็ได้โอกาส อ่าเดินรับชมบรรยากาศแบบธรรมชาติใบไม้ผลิด้วยนะคะ ช่วงหน้าหนาวจะไม่ค่อยสะอาดนะคะ เพราะว่าใบไม้ร่วง แต่ว่า ดูกิ่งไม้ ดูกิ่งไม้ดูแล้วมันมันสวยงาม สวยงามจริงๆ แบบธรรมชาติน่ะนะคะ แต่ก็ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็ถ้าปั่นจักรยานมาก็จะมาเส้นนี้นะคะ แต่เราก็ไม่เอาจักรยานมานี่เห็นไหม ทีนี้ปั่นจักรยานก็ต้องเปิดไฟนะคะ ถ้าไม่เปิดไฟนะคะอ่าถ้า ถ้าตำรวจเห็นอะไรเงี้ยก็จะโดนปรับนะคะ ทุกคนถ้าปั่นจักรยานต้องเปิดไฟนะคะ ก็แปลกเนาะ <laughs> เอ่อเห็นไหมคะ ก็จะมีรถเครื่องอะไรก็ นี่คือถนนทางเดินรถปั่นจักรยาน คนเดินแล้วก็รถอ่ารถเครื่องนะคะรถรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะที่ ช่วงเย็นๆที่เดินนี่คนคนที่เขาปั่นจักรยานอย่างเงี้ยก็เขาเลิกงานนะคะเขาก็ทำงานอาจจะไม่ไกลจากบ้านอย่างเงี้ยก็เอาจักรยานไปมันจะสะดวกกว่า เห็นไหมคะ นี่เป็นบรรยากาศยามแลง <laughs> ตอนแรงๆนะคะโอ้โหบรรยากาศสวยงามมาก อาจจะดูไม่ค่อยสวยนะคะอ่าช่วงใบไม้ผลิ เห็นไหมคะแต่ว่ามันก็เป็นธรรมชาติที่แบบว่า อ่าเวลาเวลาหน้าร้อนนะคะตรงเนี้ยโอ้โหจะเป็นร่มนะ สวยมากเลย ตรงนี้เป็นที่แบบมายอมรับจริงๆว่าสวยจริงๆตรงเนี้ย คือถ้า ถ้าช่วงหน้าร้อนเนี่ยโอ้โหเดินนี้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกางร่มเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะให้เราแบบเป็นร่มเลย นี่คือบรรยากาศตรงช่วงเย็นๆนะคะนี่ยังไม่เย็นเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณสัก สี่โมง ห้าโมงช่วงนี้นะคะ นี่ให้ทุกคนดูบรรยากาศ ถ้าใครชอบหน้าหนาวนะคะ มาได้เลยนะคะ แต่ที่ตรงตรงนี้ยังไม่เย็นเท่าที่แถวแถวไอซ์แลนด์นะคะ แถวนู้นก็จะมีหิมะแล้วมี snow ตกแล้วนะคะ แต่ที่ฮอลแลนด์ยังไม่มีนะคะ แต่ก็บรรยากาศกำลังสวยงาม ชอบมากบรรยากาศแบบนี้ อากาศเย็นๆสบายนะคะ นี่คือบรรยากาศที่เราหาได้ยากได้ยากมากนะคะ ก็ แล้วแต่คนชอบเนาะเราชอบเย็นเราก็อยู่ได้ ชอบมากเลยอากาศเย็นๆ แต่ว่า อย่าลืมแต่ง เสื้อผ้าแบบหนาๆนะคะ ออกข้างนอกนะคะ จะไม่เหมือนกับอยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่สบายได้ แต่ว่า กรณีที่ออกข้างนอกดีที่สุดก็คือใส่เสื้อหนาๆ ถุงมือด้วย ถุงมือแล้วก็หมวก นี่คือหน้าหนาวนะคะ แต่ชอบมากเลยหน้าหนาวชอบมากๆเลย อ่า ถ้าหน้าหนาวนี่ไม่อยากกลับเมืองไทยนะคะอยากอยากอยู่ที่นี่ เพราะเป็นคนที่ชอบหน้าหนาวมากกว่าหน้าร้อน นี่คือบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ ก็ออกเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ พอสั่งของเอาไว้แล้วเราก็ต้องไปเอา นะคะ บ้านเราก็จะนอนกันแล้วเนาะ ก็มีหลายคนจะอาบน้ำนอนนะคะ <laughs> เออ เพราะที่เมืองไทยก็ประมาณสี่ทุ่มกว่าๆนะคะ แต่ที่ฮอลแลนด์ก็ห่างกันหกชั่วโมงนะห่างกันหกชั่วโมงนะคะเนี่ยก็จะเริ่มเข้าเขตที่ที่เราต้องการแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศที่ ที่ที่น่าเที่ยวมากเลยตรงนี้ ตรงนี้ที่จอดรถนักท่องเที่ยวนะคะทุกคน เนี่ย ตรงนี้ที่จอดรถนักท่องเที่ยวนะคะ ก็แล้วก็จะถึงแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเห็นไหมคะทำไมเราเดินเส้นเนี้ย เพราะว่ามันอยู่กับที่เราจะไป นะคะ มีบรรยากาศที่อยู่น่าอยู่ รถที่จอดตรงนี้นะคะ ก็คือรถที่ว่าอ่าคนที่อยู่อ่าในเมืองนะคะ แล้วก็ จะไม่มีที่จอดรถในในในบ้านอย่างเงี้ยเขาก็จะมาจอดที่เห็นไหมคะ นี่ ง่ายๆนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ นี่บรรยากาศที่ดูแล้วดูแบบแบบชอบนะคะ ชอบแบบเนี้ย เนี่ย แล้วก็จะจะถึงแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เอาบรรยากาศตอนยามแลงๆให้ทุกคนได้รับชมนะคะ บ๊ายบาย